เต่าเยยแม่นางกวักไม้อยากแง่ไม้แย่หยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเดิกเดิกบ่เดิกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีกวักมีตาใสตาใสไปตาปะกอกหน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์สาวอมเกียเลยน้ำเลียทาลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขานหัวบากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเฮียนเต่าเยยแม่นางกวักไม้อยากแง่ไม้แย่หยอปลุกเสียงให้ตีกอปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ้างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเด็กบ่เด็กปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีคงมีตาใสตาใสเป็นตาปะกอกหน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์สาวอมเกียร์ในน้ำเลียทาลูกจากปลามาทักมาทักไม่ขาดหัวบักตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเฮียนเต่าเยยแม่นางกวักไม้อยากแง่ไม้แย่ยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหน้าของสางสาววัดอ้างมือเว้นสาวฝันเห็นมือคำคำบ่คำปันเด้อเดิกบ่เดิกปันตามาเล่นบาบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีคงมีตาใสตาใสเป็นตาปะกอกหน้าออกลอกคือซาเข้าเบียร์สาวอมเกียร์ในน้ำเลียทาลูกจากปลามาทักมาทายไม่ขานหัวปากตักน้ำขึ้นแค่แกน้ำขึ้นเฮียน อ่ะ แม่นางฟ้าข้าวแท้นะยัง ข้าวแท้เขียนเบิ่งร่วมเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมาเข้าเนี่ย
หญิง มันจะรู้สึกเสียใจ
ผู้หญิง
ชื่อว่าอะไรเนาะ
ซื้อไว้ยังก็จะพูดนะซื้อไว้ยังเนาะเนี่ย แม่นางฟ้ามาเข้านะก็จะพูดว่าซื้อไว้ยัง
เอาละ เอา ใส่ เอาไปใส่สิ
อะไรอ่ะ
ฟาง
อ๋อ
ไม่โฟกัส
ฟาง
ฟางแก้ว
แก้วเหรอ โอ้ฟางแก้ว
นี่แม่ชื่อว่าปางแก้วบอก
คือคนเหนือแท้
ซื้อไม้ปางแก้ววะเนี่ย
ปางแก้วปางแก้วเป็นคนเนี่ย
เป็นคนเหนือบ้าน
เป็นคนเหนือใช่ก่อเป็นคนเหนือหรือเป็นคนลาว หรือเป็นลาวขี้คัง
โอ้โหเธอดูเหงื่อฉันสิ โอ้
กูก็ไม่โฟกัสอ่ะ
อยากมีโชคมีลาภบ้าง
เป็นแล้ว
ขี้คังบอก
เลยงวดเนี้ย
เป็นขี้คังเป็นบ่
เอา
เป็นเหล่าขี้คังบ่เหล่าขี้คังอยู่ของน้ำไหลบ่ ฮะแม่
อ้าวใครจะพูดแม่ปังแก้วที่อยู่ไหน บ้านเดิมไหม อืม
มันก็ไม่โฟกัสอะมัวตลอดเลยอะ
บน
บน
ไม่ได้
บนอะไร
เป็นแบบ
บนที่ไหน
บนได้ไงใครยักหัวเนี่ย อืม เธอดูเหงื่อฉันแล้วฉันมองไม่เห็นแล้วนะ
บนฟ้า
แม่เป็นนางฟ้าบ่
เป็นนางฟ้า
อ๋อบนฟ้าอายุได้เท่าไดเนี่ยแม่ปางแก้วเนี่ย
ฮะแม่ บางแก้วนี่เป็นนางฟ้าบ่คะ
อยู่นานแล้วยังอายุเท่าไรกับยักษ์หัวเนี่ย
201 ปี
โอ้ 201 ปี
201 ปี ป้า
อ่า
แม่อายุหลายแท้
มันเนี่ยเข้ามาข้อซบข้อลาบนะให้เข้าได้บ่เนี่ย นะใครอยากได้โชคได้รับวันที่16มีนา65เนี่ยหวยไทยหวยรัฐบาลหวยใหญ่เนี่ย
มาขอ
ให้เข้าได้บ่ข้อกันนะให้เข้าได้บ่
โซขอรับแม่
โอ้
โควิดมันหลาย
ย ได้ โอ้ยอ่าแมนๆเด้
สาธุสาธุ
อ
เอาสามโตตรงๆแม่เอ้ย แม่ปางแก้วขอสามโตตรงๆเอาสามโตตรงๆเด้องวดวันที่16มีนานี่แม่
อ่ะ
อ๋อ
อย่างเนาะบัดเนี่ย
อย่างเนาะเนี่ย169บ่เป็นบ่
คนลบใบดีแท้แล้ว <laughs> เล็กอีหยังเนี่ย
แม่เอาตรงๆเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆชัดๆสิเอาให้ชัดๆ
อาเจียนไหมดูเล็กอีหยังเอ้า
เก้า 9
169
169แม่นบ่169บ่
อืม
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อแม่169สามตัวตรงๆเด้องวด16มีนาเด้อคุณแม่
อัน 169แท้นะ อ๋อ
จะไปทำบุญใหญ่ข้างหลังบ้าน
บอกเห็ดแม่หน้าบ้านไปแล้ว
นี่ไงหลังบ้านนี่ไง
<laughs> โอ้
เดี๋ยวทำบุญไปหาเดี๋ยวทำบุญไปหา
ยมันนั่นก็ทุกข์ยากกันไล่เนี่ยฮะซองโตให้เขาจะมีบ่ แล้วก็พัดเอาซองโตน้ำเบิ้งด้วยอ่ะ
หมุนให้ เก้า เก้า เจ็ด
7
67เหรอ อ่ะลบเลย แม่น67แท้ป่ะเนี่ย เขียนมา
เอาโซ